พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ผมอยากจะเชิญชวนพิจารณาในขณะนี้นะครับ สถานะของคุณประยุทธ์ตามรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยมีข้อถกเถียงทั้งหมดสามเส้น เส้นที่หนึ่งคือเส้นปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด นะครับ เส้นที่สองคือ นับที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เส้นที่สามนั้นเนี่ยคือเส้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดังนั้นถ้านับปี ห้าเจ็ด นั้นเนี่ยคุณประยุทธ์จะครบ แปด ปีเที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ทีนี้มาดูในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญคำสั่งวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ มีเหตุอันสมควรตามกฎหมาย จึงสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ เหตุสมควรตามกฎหมายของศาลนั้นเนี่ยถือที่เส้นไหนครับ แสดงว่าศาลพิจารณาตั้งแต่เส้นแรกคือเส้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครบ ยี่สิบสาม สิงหา นั่นหมายความว่าถ้าคุณประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบสี่ ศาลก็ไม่ต้องสั่ง นั่นหมายความว่า คณะรัฐมนตรีทุกคน รักษาการต่อไปได้ แต่เมื่อศาลสั่งขึ้นมาแล้วเนี่ยในขณะนี้ผลตามกฎหมายก็คือว่า ไม่มีใครทำหน้าที่รัฐมนตรีต่อไปได้ พลเอกประวิตรก็ไม่รักษาการไม่สามารถที่จะรักษาการได้ เพราะถือว่ามีการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญแล้ว นะครับ นี่คือเหตุผลที่ศาลสั่ง ซึ่งเป็นหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีของสสทุกคน จะต้องไปดำเนินการให้เกิดผลตามกฎหมายตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ ดังนั้นในขณะนี้การดำรงอยู่ของรัฐมนตรีของรักษาการนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ย ไม่เกี่ยวกับคำสั่งศาล แต่ดำรงอยู่ด้วยปากของนายวิษณุเครืองาม ซึ่งบอกว่าอยู่ได้เท่านั้น ส่วนองค์กรอื่นๆไม่มีใครรับรองว่าอยู่ได้ ในขณะเดียวกันการอยู่ตรงนี้เท่ากับว่าไปขัดขวางการทำหน้าที่ของปลัดกระทรวง ซึ่งก็มาตามกฎหมายตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบแปด ขณะเดียวกัน สภานิติบัญญัติต้องถือว่าเป็นผู้มีความรู้ทางกฎหมายย่อมทราบผลทางกฎหมายดี ก็ไม่ดำเนินการตามหน้าที่ในการสรรหานายกรัฐมนตรีใหม่ ดังนั้นทุกคนที่อยู่ในขณะนี้ไม่ว่าจะฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติ ล้วนแล้วแต่ มีความซุ่มเสี่ยงทางกฎหมายและขัดต่อกฎหมายทั้งสิ้น ดังนั้น วันที่สามสิบนะครับ หากศาลพิจารณาคุณประยุทธ์พ้นแปดปี นั่นหมายความว่ากระบวนการในการดำเนินคดีต่างๆจะตามมาทั้งหมด และไม่สามารถสรรหานายกรัฐมนตรีได้ เพราะทุกคนฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญหมดรวมทั้งสภาด้วย ในขณะเดียวกัน ถ้าศาลสั่งให้คุณประยุทธ์ไปต่อได้ ก็มีปัญหาข้อกฎหมายอีกต่อไปว่า เมื่อวันที่ยี่สิบสาม วันที่ยี่สิบสี่ซึ่งศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วแล้วทุกคนต้องหยุด แต่ไม่มีใครหยุด ดังนั้นแม้ศาลจะสั่งให้ ทำหน้าที่รัฐมนตรีต่อไป ก็จะติดกับปัญหาว่า วันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมามีการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญ ดังนั้นไม่ว่าศาลจะออกเป็นบวกเป็นลบกับคุณประยุทธ์ ทำหน้าที่ไม่ได้ทั้งครม.ทั้งสภาผู้แทนราษฎร เพราะวันที่ยี่สิบสี่ทุกคนสมัครสมานร่วมใจกันฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญทั้งหมด เพราะตามกลไกเมื่อศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้ว ทุกคนต้องหยุดหมดนี่คือผลทางกฎหมายไม่ใช่รอให้ศาลสั่ง ฉะนั้นวันที่สามสิบ ก็จะเริ่มนับหนึ่งประเทศไทย เพราะไม่มีใครสามารถทำหน้าที่ได้ แม้แต่พลเอกประยุทธ์ฝ่ายเชียร์ประยุทธ์ซึ่งดีใจว่า ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะตัดสินให้อยู่ต่อ แต่ปัญหาก็คือว่าวันที่ยี่สิบสี่ เป็นวันที่ฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญแล้ว ฝ่าฝืนคำสั่งศาลแล้ว ดังนั้นการสั่งให้อยู่ต่อไม่มีผลทางกฎหมายใดๆทั้งสิ้น จะต้องไปว่าผลทางกฎหมายว่า ฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญหรือไม่ นี่เป็นสิ่งที่คณะหลอมรวม เราไม่ได้กันนะครับ เราบอกกับรัฐบาลตลอดว่าคุณต้องทำอะไรบ้าง ที่ผ่านมาการปราศัยครั้งล่าสุดเราก็บอก ไม่ใช่เราไม่บอกนะครับ แล้วก็อยากให้อยู่ อย่ายุบสภา อย่าลาออก นะครับ นักการเมืองทั้งหลายในขณะนี้ทุกพรรคอยากจะหาเสียงเชิญ แต่คณะหลอมรวมนั้นเนี่ยจะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคน รักษาอำนาจอธิปไตยของตัวเองไว้ก่อน แล้วช่วยกันเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง ไม่ต้องผ่านพรรคการเมืองไม่ต้องผ่านนักการเมืองและไม่ต้องผ่านทหาร นั่นหมายความว่าตามที่พี่ตู่จตุพรพูดว่ารัฐประหารก็ไม่เอา เก้าสิบปีบ้านเมืองนี้ เสียหายเพราะนักการเมือง เสียหายเพราะทหาร เหลืออยู่ฝ่ายเดียวที่ไม่ทำหน้าที่ หรือทำมาแล้วแต่ทำไม่บรรลุผล ทำไม่สำเร็จ วันนี้ถ้าจะเปลี่ยนแปลงประเทศจะสร้างอนาคตตัวเองจะเอาทรัพยากรคืนสามารถที่จะ มีพลังงานเป็นของชาติไม่ใช่ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไฟฟ้าเป็นของชาติทองคำเป็นของชาติ ทุกอย่างกำหนดได้หมดทำได้หมด เพียงแค่ รักษาอำนาจอธิปไตยของตัวเองไว้ ฝ่ายรัฐจะประกาศยังไงช่างเขา นี่เป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย ตามมาตราสามของรัฐธรรมนูญ ปรากฏมาอย่างนี้ทุกฉบับ ฉะนั้นวันนี้ถ้าจะเปลี่ยนแปลงประเทศ อย่าหลงคารมนักการเมือง อย่ายอมทหาร เขาออกมาเราก็ออกนักการเมืองออกเราหยุดไม่ให้ แค่นี้ก็จะนับหนึ่งประเทศไทยได้ไม่ต้องใช้ความรุนแรงนะครับและในขณะนี้ อย่าลืมนะครับ ว่าทั้งหมด ผิดกฎหมายอยู่ ดำรงอยู่ด้วยปากนายวิษณุคนเดียวนี่เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดในประเทศไทยนะครับขอบคุณครับ
นะครับ ครับเดี๋ยวก็อีกห้านาที วิทยากร เชิญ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 พูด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 ได้โอเคนะ